สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมความน่ารักนะคะ ของเด็กๆที่ช่องมีบุญลูกแม่วา คลิปนี้แม่วาก็มีความน่ารักของเด็กๆมาให้ได้รับชมอีกเช่นเคยนะคะ จะน่ารักกันขนาดไหนเราก็มาชมกันดีกว่านะคะ ความน่ารักของน้องดวงใจพี่มีบุญนะคะ หลังจากที่น้องดวงใจนะคะก็ตื่นแล้วแม่วาก็เอาน้องออกมา ก็วันนี้นึกยังไงก็ไม่รู้นะคะ วันนี้อยากจะเข้าหาพี่มีบุญ เพราะปกติแล้วตอนนี้น้องก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยติดพี่มีบุญนะคะ จะติดแม่มากกว่าน้องดวงใจ วันนี้นึกยังไงไม่รู้นะคะ ไปขอพี่มีบุญดูดขนนะคะ ไปนอนดูดขนพี่มีบุญ นอนได้ดูดได้สักพักหนึ่งก็เลิกแล้วค่ะ เริ่มเป็นสาวแล้วนะคะ เริ่มห่างๆจากพี่มีบุญแล้วนะคะ พอเข้าหาพี่มีบุญได้สักพักหนึ่งก็มีนะคะ เด็กโคงมาแล้ว น้องมีตัง น้องมีตังนี่เขาก็ติดพี่มีบุญอยู่นะคะ ยังนอนดูดขนพี่มีบุญอยู่ เห็นน้องมาเข้าใกล้พี่มีบุญก็เริ่มกระแสะก็มาแล้วนะคะ น้องมีตังเด็กโคงนะคะ ป่านนี้แล้วยังไม่เลิกนอนดูดขนพี่เลยนะคะ น้องดวงใจก็คงจะเห็นพวกพี่ๆนะคะ นอนดูดขนพี่มีบุญก็เลยไม่เข้าหานะคะ น้องมีบุญห่าง น้องดวงใจนะคะ ห่างพี่มีบุญมากๆเลย นี่อีกหนึ่งเด็กโคงนะคะ แย่งกันนะคะ น้องมีขวัญก็ติดพี่มีบุญเช่นกันนะคะ นอนดูดขนพี่มีบุญทีนี้ก็เกิดศึกแย่งกันนะคะ ทีนี้มารวมตัวกันเลยนะคะ ลูกๆของพี่มีบุญ คุณพ่อลูกดกนะคะ พ่อนมของเรา มารวมกันเลยนะคะ มีตัง มีขวัญ น้องดวงใจ นี่นะคะ เรียงตามลำดับเลย ความน่ารัก ภาพแบบนี้ เอฟ ซี เห็นแล้วชื่นใจไหมคะ แม่วาเห็นแล้วแม่วาชื่นใจนะคะ ลูกๆของแม่วาน่ารักสุขภาพแข็งแรง แม่วาถ่ายคลิปนี้ไปแล้วก็แบบชื่นใจ ชื่นใจมากๆเลยนะคะ ความน่ารักของเด็กๆ ก็มานอนรวมตัวกันนะคะ ให้แม่วาถ่ายคลิป เหมือนเด็กๆเขาจะรู้นะคะว่าเออช่วงถ่ายคลิปนะคะ เขาก็จะอยู่นิ่งๆ ให้แม่ถ่ายความน่ารักให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็ถ้า เอฟ ซี ว่าเด็กๆน่ารักนะคะ ก็ขอช่วยกันกดไลค์ กดหัวใจให้กับเด็กๆด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยค่ะ หลังจากที่นะคะแยกย้ายกันไปแล้ว ก็ต่างคนต่างไป หามุมสงบนอนนะคะ น้องดวงใจก็ได้มุมนี้นะคะ มุมที่นั่งเฝ้าแม่วานะคะ แม่วาก็นั่งอยู่ข้างๆนี่นะคะ เขาก็ไม่ห่าง ไม่ห่างแม่เลย น้องดวงใจจะติดแม่วามากๆนะคะ เขาจะ ห่าง ห่างมากเลย ตอนนี้เริ่มห่างจากพี่มีบุญแล้ว แล้วก็ห่างจากพวกพี่ๆ จะค่อนข้างติดแม่วานะคะ แม่นั่งอยู่ตรงไหนเขาก็จะมานอนเล่นอยู่ข้างๆนะคะ นี่ก็คือความสุขของน้องดวงใจนะคะ ถึงน้องจะตัวเล็กนะคะ แต่ว่าความแข็งแรงเขาเยอะ สุขภาพ จิตก็ดีนะคะ สุขภาพกายก็ดี ก็พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวแม่วาก็จะพาน้องดวงใจไป ให้คุณหมอนะคะ ตรวจสุขภาพพร้อมกับพี่มีโชค แล้วก็พี่มีขวัญนะคะ ไปตุ-ไปฉีดวัคซีนเข็มสอง แม่วาก็ อยากจะตรวจดูนะคะว่าน้องมีโรค อะไรหรือเปล่าที่ติดมากับแม่เขานะคะ เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อสุขภาพของน้อง แม่วาก็โทรไป คุยกับคุณหมอแล้วนะคะ คุณหมอก็ โอเคนะคะ พรุ่งนี้ให้พาน้องดวงใจไปดูว่าสามารถตรวจเลือดได้ไหม เราต้องพาน้องไปก่อนนะคะ พรุ่งนี้ก็ แม่วาก็ภาวนานะคะ ขอให้น้องดวงใจแข็งแรงไม่มีโรค ใดๆนะคะ ติดมาจากแม่เขา ถ้าเขาอารมณ์ดีเขาก็จะนอนเล่นอยู่อย่างนี้นะคะ เขาเป็นแมวอารมณ์ดีค่ะ ก็จะนอนเล่นกิ้งไปกิ้งมา เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็หลับนะคะ เขาถ้าเกิดเขาอยู่ข้างๆแม่ ถ้าแม่วาลุกไม่ได้นะคะ ถ้าลุกนี่ก็คือ ลุกตามเลยนะคะ เดินตามเลยนะคะ แม่วาก็ไม่ค่อยกล้าทิ้งน้องนะคะ ก็ต้องอยู่ข้างๆน้องก่อน เพราะว่า กลัวพี่ๆเหยียบเอานะคะ หลังจากที่เล่นไปได้พักหนึ่งแล้วก็ รู้แล้วนะคะ ว่าจะได้เวลานอนแล้วคงจะหิวแม่วาก็ เทอาหารนะคะ อาหารเปียกแล้วก็ ผสมนะคะ ผสมอาหารเสริมของแมวเด็ก ก็น้องค่อนข้างที่จะกินเก่งนะคะ ดูนะคะ กินทั้งกินทั้งลงไปทั้งตัว ทั้งละเลงหมดเลยนะคะ หน้าตา กินนี่กลัวพี่ๆเขาแย่งนะคะ ตั้งหน้าตั้งตากิน เดี๋ยวนี้รู้มากแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมานี่จะเดินไปที่ชามข้าวตัวเองแล้วนะคะ กลัวพี่ๆเขาจะมาแย่ง นี่นะคะ น้องเอวาก็มายืนคุมนะคะ ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ สรุปขาแข้งก็ลงไปเลย หน้าตานี่ก็หมดนะคะ หมดเลย กินแต่ละที ลงไปทั้งตัวเลยค่ะ ดีแล้วไม่ลงไปกิ้งทั้งตัวนะคะ มือนี่ต้องเข้าไปทั้งชามเลยนะคะ มือนี่จะต้องเข้าไปในในชามด้วย สภาพออกมานะคะ หลังจากกินอิ่มแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ ทั้งหน้าตาทั้งมือไม้มอมแมมไปหมดเลยนะคะ แม่วาก็ต้องขอตัวไปทำความสะอาดน้องก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาน้องนอนก็ต้องไปเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าตาเช็ดมือน้องก่อนนะคะ แม่วาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจที่ทุกๆท่านมีให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วาเสมอมานะคะ ก็แม่วาก็ขอฝากทุกๆท่านช่วยรับชมโฆษณา เพื่อเป็นค่าขนมให้กับเด็กๆด้วยนะคะ อย่ากดข้ามนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ